เมื่อพริกสุกค่ะ ตามด้วยต้นหอมและขึ้นฉ่ายลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ ให้มีน้ำขลุกขลิกนะ แล้วเราก็ผัดค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยก็จะพามาผัดขึ้นฉ่ายค่ะ ปลาผัดขึ้นฉ่าย เพื่อนๆมาดูส่วนประกอบกันก่อนเลยค่ะ เราจะใช้นะ เต้าเจี้ยวค่ะ กระเทียมสับค่ะ ให้ใช้วิธีการสับนะ เราจะไม่ตำจนเละนะ ให้ใช้วิธีการสับค่ะ ปลาค่ะ สามารถใช้เป็นปลาอะไรก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลานิลปลาทับทิม หรือจะใช้เป็นปลาจาระเม็ดแบบอุ๋ยได้เหมือนกันหมดเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของแต่ละบุคคลนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นฉ่าย นางเอกของเราเลยค่ะ ต้นหอมค่ะ แล้วก็พริกค่ะอุ๋ยก็จะใช้พริก3ชนิดนะ พริกชี้ฟ้าแดง เขียว และเหลืองค่ะ เพื่อเพิ่มความน่ากินให้กับเมนูของเราค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เรามาทอดปลาค่ะ วันนี้อุ๋ยก็มีเทคนิคง่ายๆเลยค่ะ ปลาที่ว่าคาวนะ ให้ใช้เทคนิคนี้ได้เลยค่ะ รับรองค่ะว่ากลิ่นคาวอยู่หมัดเลยค่ะ ให้เพื่อนนะใช้น้ำส้มสายชูค่ะ หรือจะเป็นมะนาวก็ได้นะคะ หลังจากที่เราล้างปลาด้วยเกลือด้วยน้ำส้มมาแล้วหนึ่งรอบนะ ก่อนที่เราจะทอดค่ะ ให้ใช้น้ำส้มสายชู หรือจะเป็นมะนาวก็ได้นะคะโรยลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็เคล้านะ ให้น้ำส้มสายชูทั่วเนื้อปลาเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่พริกแกงไปเลยนะ เราคลุกน้ำส้มให้ทั่วเลยค่ะ และใส่เกลือค่ะ เล็กน้อยค่ะเดี๋ยวจะใส่ประมาณครึ่งช้อนชานะ เพื่อให้เนื้อปลาของเรามีรสชาติค่ะ สำหรับปลาถ้าเกิดเป็นปลาทะเลนะ ก็ไม่ต้องใส่เกลือแล้วก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดเป็นปลาน้ำจืดค่ะ ให้ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้ปลาของเรานะ มีรสชาติค่ะ เมื่อเราคลุกน้ำส้มเข้ากันแล้วนะคะ นี่ค่ะ อีกหนึ่งเทคนิคเลยค่ะ เราจะทอดปลาของเราให้กรอบนอกนุ่มใน และเครื่องปรุงรสซึมเข้าสู่เนื้อปลาทำให้ปลาของเราอร่อยนะคะ ทุกชิ้นค่ะ ให้โรยแป้งมันค่ะ หรือแป้งข้าวโพดและเขาค่ะ ให้ทั่วเนื้อปลาเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ตั้งกระทะเปิดไฟปานกลางไปทางแรงนะคะ และใส่น้ำมันปาล์มลงไปเลยค่ะ เราจะทำเมนูทอดของเราให้กรอบนานนะ และกรอบทนค่ะ น้ำมันปาล์มค่ะ จะให้ความร้อนที่คงที่กว่าน้ำมันถั่วเหลือง หรือน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันดอกทานตะวันนะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วค่ะ เราก็ใส่นะ เนื้อปลาลงไปเลยค่ะ เวลาใส่นะสำหรับปลาที่มีหนังค่ะ ให้ใส่ฝั่งที่เป็นหนัง ก่อนเลยนะคะ ใส่ไปใหม่ๆเรายังไม่ต้องเอาตะหลิวไปคนนะ รอให้เขาลอยตัวขึ้นมาค่ะแสดงว่าปลาของเรานะสุกเหลืองค่ะ นี่ค่ะให้สังเกตดูนะนี่เมื่อเราใช้ตะหลิวไปเขี่ยเขาค่ะ เขาจะติดกระทะนะแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เขาเหลืองค่ะเขาจะลอยตัวขึ้นมาเองนะนี่ค่ะ หลังจากนะ ที่เขาเริ่มเหลืองแล้วเห็นไหมคะเขาก็จะหลุดลอยออกมาเลยค่ะเราก็กลับข้างเลยค่ะ ทอดให้เหลืองทั้งสองฝั่งค่ะ นี่ค่ะเมื่อเหลืองแล้วค่ะเราช้อนขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะหลังจากที่เราทอดมานะอุ่นก็จะใช้กระดาษ ซับน้ำมันค่ะ และผึ่งค่ะให้ปลาเย็นก่อนนะคะ ช่วงที่เรารอค่ะเรามาทำซอสค่ะ อุ่นก็จะใส่ค่ะเต้าเจี้ยว1ช้อนค่ะและน้ำมันหอยค่ะ อุ่นจะใช้แค่2อย่างนี้นะคะเพราะว่าความเค็มเราก็จะได้จากน้ำมันหอยแล้วก็เต้าเจี้ยวอยู่แล้วนะ เราจะเน้นซอสหอยนางรมค่ะเพราะว่าซอสหอยนางรมอ่ะเขาจะมีความเข้มข้นอยู่แล้วนะ เวลาเรานำมาเคลือบ ปลาค่ะจะได้ทั่วนะ นี่ค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะตัดรสก่อนเลยนะเราคนค่ะให้รสชาติกลมกล่อมก่อนค่ะให้น้ำตาลทรายละลายก่อนนะ ให้ใส่น้ำตาลตัดรสค่ะเพื่อไม่ให้รสชาติเค็ม โดดอย่างเดียวนะคะให้เป็นรสชาติที่กลมกล่อมค่ะออกเค็มอมหวานเล็กน้อยค่ะ และหอมเต้าเจี้ยวนะ เราก็จะได้ซอสข้นๆแบบนี้แล้วค่ะ เคล็ดลับความหอมและอร่อยของเมนูปลาผัดขึ้นฉ่ายค่ะเหล้าจีนค่ะให้ใส่เหล้าจีนลงไปเลยค่ะปุ๋ยจะใส่ประมาณ2ช้อนนะ แล้วคนค่ะ เหล้าจีนนะอุ๋ยแนะนำเลยค่ะถ้าเราอยากจะทานเมนูเกี่ยวกับอาหารที่เป็นทางอาหารจีนค่ะเหล้าจีนค่ะก็จะเป็นส่วนประกอบสำคัญเลยค่ะที่จะช่วยชูรสชาติความอร่อยและความหอมให้กับเมนูของเราค่ะ ขวดหนึ่งอุ๋ยซื้อมาก็แค่150เองนะก็ไม่ได้แพงมากค่ะใช้ได้นานค่ะ นี่ค่ะเปิดไฟ แล้วเราก็ใส่น้ำมันค่ะอุ๋ยใส่น้ำมันนะประมาณค่ะ2ช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำมันร้อนค่ะ หลังจากน้ำมันร้อนค่ะเราใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ เราเจียวรอให้กระเทียมเหลืองก่อนค่ะ นี่ค่ะหลังจากที่กระเทียมของเราเริ่มเหลืองแล้วค่ะให้ใส่ ซอสที่เราปรุงไว้แล้วนะลงไปเลย และใส่เนื้อปลาลงไปเลยค่ะ ให้เราเคล้าค่ะ เครื่องปรุงนะ ให้ทั่วเนื้อปลาก่อนค่ะ เมื่อเขา เข้ากันดีแล้วค่ะ ให้ใส่พริกลงไปเลยค่ะ ทั้ง3สีนะ และเติมน้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ เมื่อพริกสุกค่ะ ตามด้วยต้นหอมและขึ้นฉ่ายลงไปเลยค่ะ และเราก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ ให้มีน้ำขลุกขลิกนะ แล้วเราก็ผัดค่ะ ตอนนี้นะ เราก็จะได้ปลาผัดขึ้นฉ่ายแล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secrets ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ